นี่ก็ต้องตรวจแค่ไหนเราต้องเจาะลงเจาะเลือดเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้ก็ new normal นะครับ ในกองถ่ายก็มีการ ควบคุมอย่างเข้มงวดนะครับ มีการตรวจอุณหภูมิวันละ สี่ห้า ครั้ง เจาะแอลกอฮอล์ เอ้ย เจาะเลือดไปตรวจเนี่ย คือมีพยาบาลนั่งอยู่หน้ากองเลยนะครับ ทุกคนที่เข้ากองมาต้องต้องเจาะเลือดก่อนนะครับ แล้วก็คือการดูแลความสะอาดนี่สำคัญมากๆนะครับ อย่างการอย่างทุกเทคพอคัดปุ๊บ จะมีคนเอาแอลกอฮอล์มาฉีดมือเราแล้วนะครับ แล้วก็ คือเรื่องมาสเนี่ยมันสำคัญมากๆนะครับในกองคือคือทุกคนต้องใส่ แล้วผมเอามาสออกแค่ตอนที่ถ่ายจริงเท่านั้น ตอนซ้อมเนี่ยก็ต้องใส่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความสะอาดเนี่ยค่อนข้างดูแลมากๆครับ
อืม จริงๆรู้สึกแปลกๆไหมต้องปรับเปลี่ยนหมดเลย
ก็ก็ก็แปลกอะครับ แต่ก็ต้องทำเพื่อเพื่อประเทศชาตินะครับ
อืมจริงเป็นยังไงบ้างมันต้องมาเป็น new normal อย่างนี้ละ
คือ ก็ถือว่ามันคือเราอยากมองโลกในแง่ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและกัน มันเป็นการป้องกันตัวเองและป้องกันคนอื่นด้วยนะครับ จากไม่ใช่แค่โควิด จากทุกๆโรคเลยนะครับ
อย่างเราต้องเตรียมตัวไงบ้างคะหลายๆคนต้องมีเครื่องสำอางไปเองมีอะไรไปเอง
คือดีที่ว่ากองถ่ายเนี่ยเขามีเขาเขาบอกพวกช่างแต่งหน้าว่าให้อย่างพวกแปรงพวกแป้งพวกเครื่องสำอางให้แยกไปเลยของแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีกล่องเป็นของตัวเองไปเลย แล้วก็ผมสังเกตว่า พวกเครื่องสำอางเอ่อพวกเอ่อช่างแต่งหน้าเนี่ยเขาจะมีกล่อง ยู วี ซี เพื่อฆ่าเชื้อพวกเครื่องสำอางต่างๆนะครับ ก็ถือว่าความสะอาดดีปลอดภัยมากๆครับ
อืมจริงๆอย่างเรากลัวไหมคะต้องไปทำงานในที่คนหมู่มากตอนนี้
คือตอนแรกก็กลัวนะครับ ก่อนเข้าก่อนเข้ากอง แต่พอเข้าไปปุ๊บมันเขา strict มากจริงๆอ่ะ strict เขาแบบเข้มงวดถึงขั้นแบบ ผมว่าผมเข้มงวดเลยนะ อยู่บ้านเนี่ยคือเขาเข้มงวดกว่ากว่าเราเยอะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความสะอาดเนี่ยความปลอดภัยเอ่อ ไว้ใจได้ครับ
อืมอย่างว่าตอนนี้คือต้องดูแลตัวเองไงบ้างคะพอทั้งไม่ไม่ใช่ในกองแค่อยู่ข้างนอกปกติต้องทำไง
คือประเด็นผมไม่ค่อยได้ออกไปไหนอะผมก็อยู่ที่ห้องนะครับ อยู่ที่บ้าน แล้วก็อยู่ครอบครัวเท่านั้นไม่ได้เจอใคร ก็เลยไม่ได้คิดว่าจะมีมีความเสี่ยงหรืออะไรครับ
อืมอย่างฟิตนงฟิตเนสเหรอคะต้อง
ก็เล่นที่บ้านครับ คือตอนนี้ก็เราเรา แยกกันดีกว่า เราเราเล่นของเราเองดีกว่านะครับ
เรียกว่าเปิดแล้วแต่ก็ยังไม่กล้าไปอยู่ดี
ฟิตเนสเปิดแล้วใช่ไหมครับผมผมไม่แน่ใจก็ คือ ผมก็ยังไม่ไม่ค่อยกล้าไปพูดตรงๆ เราก็อยากจะดูแล ผมมีครัวมีคนแก่อยู่ที่บ้านด้วยเราก็แบบไม่อยากเอาพวกเชื้อโรคต่างๆ กลับไปที่บ้านครับ
อืมเรียกว่าต้องซื้อเครื่องลงทุนมาเล่นที่บ้านดีกว่า
ครับผมก็ประมาณนั้นครับ
มันปลอดภัยกว่า
<laughs> มันปลอดภัยกว่าแน่นอนครับ อาจจะแบบ อาจจะน่าเบื่อไม่ได้เห็นไม่ได้เจอเพื่อนไม่ได้เจออะไร แต่ว่าเราก็เอา เราเอาครอบครัวเราไว้ก่อนดีกว่าครับ
อืมมันทำให้แบบว่าร่างกายเรา ฟิต firm ได้เต็มที่เหมือนเดิมไหม
แต่มันทำให้ผมฟิตกว่าเดิมอีกนะฮะเพราะว่าแบบมันอยู่ใกล้มือไงเราไม่ต้องเดินทางไปเล่นฟิตเนสที่ไหนนะครับเล่นกี่โมงก็ได้ ก็ผมผมรู้สึกว่าผมฟิตขึ้นนะครับในช่วงที่ผ่านมา
ซิกแพคยังเป๊ะปังเหมือนเดิม
คือกินเยอะด้วยครับทั้งฟิตทั้งทั้งกินด้วยก็เลยก็เลยไม่แน่ใจเรื่องซิกแพคนะฮะแต่ความแข็งแรงแข็งแรงขึ้นครับ
อืมเลยต้องดูแลยังไงบ้างเพราะอ่ะคนมีทั้ง ผู้สูงอายุมีอะไรอยู่บ้านตอนนี้ต้องดูแลกันยังไงบ้าง
คืออย่างกับคุณย่าผมเนี้ยผมแทบไม่เข้าใกล้เลยคือเราคุยกันก็แบบสองเมตรอะนั่งคนละฝั่งของโต๊ะอะไรเงี้ยเราก็คือโอเคถามว่าผมมีความเสี่ยงไหมผมก็ออกไปข้างนอกอะแต่ผมไม่ได้ไม่ได้ไปที่ที่แบบผมมีมีความเสี่ยงนะแต่ก็แบบผมก็เอา ความเสี่ยงไปที่ไปที่บ้านให้น้อยที่สุดดีกว่านะครับ
อืมอ่ะอย่างงานล่ะคะงานที่ต่างประเทศตอนนี้คืองดหมด
คือก็ก็เขาทุกทุกประเทศปิดประเทศอะมันก็คงยังทำอะไรไม่ได้ช่วงนี้นะฮะแต่ว่าละครที่ผมถ่ายอยู่ และถ่ายจบไปแล้วนะครับกำลังจะออนแอร์ที่เมืองจีนสองเรื่องเลยนะครับ
ยังมีอะไรค้างๆไหมคะที่เมืองจีน
มีครับก็ก็มีของก็ที่บอกครับละครสองเรื่องที่จะไปออนแอร์ซึ่งใกล้จะ on แล้วนะครับ
แต่ต้องไปที่ที่ต้องไปถ่ายมีอีกไหมไม่มี
อ๋อยังครับตอนนี้ตอนนี้ยังยังยังไม่มี plan เดินทางไปทำงานที่อื่น ครับ
อืมก็เรียกว่ายังเบาใจได้อยู่ตรงนี้
ก็เบาใจครับแล้วก็หนักใจในเวลาเดียวกันผมก็อยากไปทำงานนะครับคือผมเชื่อว่าทุกคนก็อยากทำงานแหละนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่านะครับ
จริงๆมีงานต่างประเทศติดต่อเข้ามาเยอะ
คือมันมีตลอดครับอย่างงานจีนอ่ะเขามีเขามีตลอดแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องคิวละครเรื่องคือคิวเมืองไทยเราก็แน่น ถ้าเราจะไปเนี่ยเราต้องล็อกไว้เลยว่าแบบผมจะหายไป สามสี่ เดือนนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้ผมก็ ยังยังมีค้างอยู่ที่เมืองไทยเพราะฉะนั้นยังไปไหนไม่ได้
อืม
ครับผม
จริงเสียดายไหมพอมาเจอโควิดด้วยทำให้เราไม่ได้สามารถไปรับงานที่จีนได้เต็มที่
ก็ผมเชื่อว่าทุกอาชีพก็คงเสียดายโอกาสนะครับมันก็ทุกคนก็เสียผลประโยชน์กันหมดนะฮะก็เราก็ต้องทำใจ นะครับ
ก็เรียกว่ารออนาคตเนาะ
ก็รออนาคตครับผมตอนนี้ก็สิ่งที่ทำได้ก็คือพัฒนาฝีมือตัวเองนะครับเราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับเพิ่มศักยภาพให้ตัวเองดีกว่าครับ
อืมเรียกว่าเดี๋ยวพอหายปุ๊บจะค่อยไปใหม่
เราเตรียมความพร้อมนะครับพอโอกาสมาเราก็จะได้ทำได้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว insert นิดนึงครับ
สวัสดี
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ